ขึ้นมาชั้นสองนะคะ จะเจอกับโถงบันไดที่เปิดโล่ง สามารถมองออกไปเห็นส่วนกลางได้เลย ไม่ว่าจะเป็นวิวสวน วิวสระว่ายน้ำนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ถัดมาจะเจอกับ Co-working Space ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ สามารถมานั่งทำงานก็ได้ มานั่งพักผ่อนก็ได้ เพราะเรามีรองรับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานขนาดเล็ก โซฟาสำหรับนั่งพักผ่อน แล้วก็มี coffee bar ไว้ให้ด้วยนะคะ ซึ่งกระจกตรงส่วนนี้ค่ะ จะเชื่อมต่อไปกับล็อบบี้ เพราะว่ามันเชื่อมต่อในส่วนของ Double Volume ตรงนี้สามารถมองลงไปเห็นล็อบบี้ได้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่มากันหลายๆคน สามารถใช้ห้อง meeting room ได้นะคะ เพราะเรารองรับลูกบ้านที่มีสมาชิกหลายคนด้วยค่ะ และห้องฟิตเนสของที่นี่นะคะ ออกแบบด้วยเพดานทรงสูง ทำให้ห้องดูโปร่ง และกระจกรอบด้านทำให้เวลาออกกำลังกายอะค่ะ สามารถมองวิวออกไปด้านนอกได้เลย ด้วยอุปกรณ์ฟิตเนสที่ครบครัน ลูกบ้านสามารถมาออกกำลังกายในยามว่างได้ ตรงข้ามคลับเฮาส์นะคะ ก็จะเป็นการออกแบบสวนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น สาม โซนด้วยกันค่ะ โซนแรกจะเป็นโซนนักโกมุ เน้นเป็นพื้นที่พักผ่อนแบบธรรมชาติ มีน้ำพุและลำธารน้ำตกที่ช่วยสร้างบรรยากาศ โดยจำลองมาจากน้ำตกเมืองคารุอิซาวะนะคะ เป็นน้ำพุนี้นะคะ ช่วยสร้างบรรยากาศได้ดี เวลาเรามาพักผ่อนใช้งานในสวนก็จะได้ยินเสียงของน้ำช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนั่นเอง ถัดมาเป็นโซนอุนโดโจ เน้นเป็นพื้นที่กิจกรรม โซนนี้จะมี mini bike lane playground street basketball jogging track บริเวณสนามเด็กเล่นนะคะ จะมีเครื่องเล่นวางบนสนามหญ้าด้วย ถัดมาอีกจะเป็นโซนชิบาฟุ เน้นเป็นพื้นที่สวนโล่งๆ ไว้ทำกิจกรรมได้หลากหลาย โครงการ Venue ID Ramintra-Minburi กับแบบบ้านเมโลเดียส บ้านเดี่ยว สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นเพียง สิบสามจุดสองเก้า ล้านบาท ตั้งอยู่บนถนนนิมิตรใหม่เดินทางสะดวก ใกล้ถนนสุวินทวงศ์ ถนนรามคำแหง รามอินทรา เสรีไทย และทางด่วนกาญจนาภิเษกใกล้รถไฟฟ้าสายสีส้ม เอ็ม อาร์ ที แยกร่มเกล้าเพียง สี่ กิโลเมตร และรถไฟฟ้าสายสีชมพู เอ็ม อาร์ ที มีนบุรีเพียง ห้า กิโลเมตร รายล้อมไปด้วยโรงเรียนสารสาสน์วิเทศนิมิตรใหม่ และมีนบุรี แฟชั่นไอแลนด์ เดอะพรอมนาด พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเดินทางสะดวกค่ะ